จ้าขึ้นมาที่พระธาตุ วัดพระธาตุชัยภูมิอำเภอแก้งคอจังหวัดชัยภูมิค่ะ อันนี้เพื่อนโนกับเพื่อนนกนี่ข้างล่างหน่อยกับหนูอ่ามีหมาตามด้วยเว้ยเฮ้ย ส่วนแว่นเข้าไปในโบสถ์แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปไหว้พระกันก่อน ค่ะเข้ามา ไหว้พระ
ไหว้พระจะถวาย
ในโบสถ์นี้นะคะ
ก่อนนะคะหรือว่า
ฮะ
ข้างบนค่ะพระธาตุอยู่ข้างบน
อ่าป่ะป่ะขึ้นไปบนพระธาตุก่อนก็ได้ ค่ะหน่อยกับหนู อ่าขึ้นมาเลยมาไหว้มาไหว้เออชื่อหนูมาเข้ามาไหว้พระลูก อันนี้บรรยากาศ
มาพระธาตุชัยภูมิได้มาถ่ายภาพตรงมุมนี้มุมนี้สวยงามพอคนอื่นมาเห็น คนอื่นมาดูมาเห็น
ค่ะไหว้พระเป็นสิริมงคลกันก่อนนะคะ
ก็มีความสุขโอ้อยากจะมาเห็นไหมบุญของโยมที่ทำนั้นได้ต่อบุญให้กับคนอื่น
เอาละค่ะมาจังหวัดชัยภูมิก็ต้องมาไหว้เจ้าพ่อพญาแหล
แม้แต่ฝุ่นแต่อะไรต่างๆเนี่ยทำให้มันสะอาดเนี่ยมันเป็นความสุขเพราะทุกครั้งที่เราทำ
อันนี้อยู่ที่วัดพระธาตุชัยภูมิ
ทุกๆครั้งที่ทำเนี่ย เราระลึกถึงเสมอว่าเป็นความรักในสถานที่ที่เราได้ทำเป็นโอกาส
ได้ยินเสียงหลวงพ่อท่านพูดไหมคะ วันนี้วันวิสาขบูชาด้วยไปค่ะ
ทำไมลูกหลาน
เดินขึ้นไปไหว้พระธาตุ
ชาวเมืองชัยภูมิยังระลึกถึงความดีของท่าน
ชัยภูมิกันนะคะ
ยังบูชาท่านอยู่ตลอด
ไปเลยอโนเดินขึ้นไปเล
ก็เพราะว่าความดีไม่เคยตายไปจาก
ยหนูขึ้นไป
โอ้ร้อนขอเดินตรง
ไม่เคย
ไป
นี้นะคะ
ตายไปกับตัวของคน
ค่ะเดินขึ้นไปนะคะวันนี้วันวิสาขะค่ะไปไหว้พระกัน
สังขารร่างกายอาจจะแตกสลายไปแต่ความดีนั้นยังคง
เราเดินขึ้นมาบริเวณวัดพระธาตุแล้วนะคะ เดี๋ยวดูรอบๆ นี่ค่ะพระธาตุ วันนี้วันวิสาขบูชาเดี๋ยวเราก็จะ เวียนเทียน วิว อ่าเขื่อนลำปะทาวแล้วก็มอหินขาวนะคะมองจากด้านบนวัดพระธาตุนี้ค่ะ ค่ะเรามา เวียนเทียนรอบพระธาตุกันนะคะ ไปค่ะ ลำน้ำที่เห็นตรงนั้นก็คือ ลำปะทาว แล้วก็บริเวณ ภูแลนคาอำเภอแก้งคอนะคะจังหวัดชัยภูมิ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปตรงยอดเขาตรงนั้นนะคะซึ่งเป็นที่ตั้งของ มอหินขาว จากวันนี้เราก็จะมองเห็นวิว สวยๆบริเวณนี้นะคะ มอหินขาวผามอหินขาวนะคะ จังหวัดชัยภูมิ ตรงนี้มอหินขาวค่ะ เดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปที่ ผาหัวนาคนะคะ ดูซิวันนี้จะมีใครกระโดดไหวไหม มอหินขาวค่ะ
โอ้ขายาวจ้ะ พี่หน่อย พี่หน่อยต้องยาวไปต้องเอาเอาพื้น
จุดชมวิวผาหัวนาคอุทยานแห่งชาติภูแลนคานะคะ เดี๋ยวจะไปชมวิวกัน
แต่ตรงนู้นเขารอดูพระอาทิตย์ตกกันใช่ไหมก็เลยเยอะ มันไม่ได้ตกตรงนี้หรอ
ตรงนั้นเป็นลานกลางเต็นท์ไง ไปครับ เดินขึ้นไปจุดชมวิวผาหัวนาคกัน
อ้อยหันจะมีอ้อยข้างหลังก็มีนะ
ข้างหลังเนี่ย
จ้า อ่ะเดินไหวนะคะ
ก้มหน้าก้มตา
หน่อยเดียว จุดชมวิวผาหัวนาคอุทยานแห่งชาติภูแลนคานะคะ ตอนนี้หกโมงเย็นแล้ว
นี่เหรอฮะนี่เหรอฮะ
พระอาทิตย์ยังสูงขนาดนี้เลย
ใครเราตอนแรกหนูคิดว่าชัยภูมิจะแล้งโอ้โหไม่แล้งเลย
เขาที่ถ่ายอย่างนี้ได้นะอย่างเงี้ยถ่ายอย่างเงี้ยเอาอย่างเงี้ย
ต้นไม้เยอะมากป่าเยอะมาก
เมื่อกำนันนั่งอยู่ริมผา
พอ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 นั่นแหละพอแล้วหน่อยไปด้วยหน่อยไปนะขอหน่อยขอถ่ายรูปคู่ก่อน
เมื่อท่านกำนันและเสี่ยนก
โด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 
นั่งอยู่ริมผาหัวนาคริมผาหัวนาค
เออ
กระหนุ่มห้าคน
สวยสวย รูปนี้สวย
พระอาทิตย์กำลังจะตก เวลานี้หกโมงเย็นวันวิสาขะค่ะ
กำนันขาย